สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้โชคดีโชคดีมาพ้อคนเพิ่นได้แนวทางเอามาแบ่งปันเด้อจ้า เพราะว่าญาติเพิ่นฝัน เพิ่นว่าญาติเพิ่นฝัน ฝันดี เพิ่นว่าญาติผู้นี้ถ้าได้ฝันแล้วนี่คือเลขมักจะเข้าเด้อจ้าพี่น้อง สิเล่าสู่ฟังเด้อความฝันของเพิ่นเป็นจั่งใด นี่ก็คือแนวทางตัวเลขของผู้เพิ่นฝันดีเด้อจ้า ตัวเลขชุดนี้มาแต่ไส ก็คือเพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อควายมาโตหนึ่งมาผูกใส่ใต้ถุนบ้านเพิ่นว่าซั้น ควายโตนั้นอยู่ซื่อๆ มันก็คลอดลูกออกมาจ้า ป๊าด เพิ่นก็สะดุ้งตื่นเลยจ้า ฝันสั้นๆ เลย บ้านเลขที่เพิ่นก็ 148 พี่น้อง ควายคลอดลูก พี่น้องแปลนำกันแหน่ว่าพี่น้องสิแปลได้โตใด แต่ส่วนโตของฟ้าพารวยคือแปลได้ 41 เด้อจ้า มันก็ตรงกันกับบ้านเลขที่เพิ่นคือเก่าเนาะจ้า ตัดออกมา 148 เด้อพี่น้อง ตัดเล่นก็คือ 14 48 18 กลับนำเด้อจ้า สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้า อันนี้เป็นเพียงความฝัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ้า เพิ่นฝันคิ้วเด้อจ้า ผู้นี้ถ้าได้ฝันแล้วก็คือเลขจะเข้าเด้อจ้าพี่น้อง แล้วทีนี้ญาติเพิ่นเล่าสู่ฟังว่าคนนี้เพิ่นบ่แม่นคนมักเล่น มักเสี่ยงโชคพร้อมจ้า เพิ่นสิขายแต่ของเด้อจ้า เพิ่นบ่แม่นคนมักเล่นเลขเล่นหวย บ่มักเล่นการพนันเด้อจ้า เพิ่นสิเป็นคนที่ว่ามักค้าขาย เอาคลิปนี้ฝากพิจารณาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมจนจบ ขอบคุณค่ะ